ที่ซีรีส์ที่สามนะท่านผู้ชมสี่หรือว่าสี่สี่หรือว่า
สี่
เออซีรีส์ที่หก
ทะเลที่แปด
หกเว้ย
แปด
หก
แปด
อะไรแปด
แปด
ว่าจะไหนว่าแปด
แปด
หก
แปด
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกบูจังบ่ บ้านผมต้องสวยกับไม่ใครครับผู้อย่าเห็นไหมยอดผมอย่าลอยได้ อ๋อจะมีพลังงาน บางอย่างก็เป็นไม่ได้
บางอย่างเป็นได้เพราะมันเป็นตะเพราะมันเป็นดีเพราะ
แล้วก็ตกแต่งด้วยหญ้านะ
ขี้ตีน
เป็นไงไม่สวย หมายถึงบ้านแต่หญ้าโคตรสวย
ไม่สวย ไม่สวยอ่ะแม่งแม่งไม่สวยเลยแม่งประตูแม่งไม่สวย
ส่วนประตูเนี่ยตั้งกลางโคตรสวยนะท่านผู้ชม
แม่งสวยตรงไหนวะเนี่ยกูกูน่าตบหัวกูน่ากูน่าตบหัวมึงมากกว่า
นี่คือชั้นสอง
แต่สองไม่ไอ้วัน
แล้วก็จะเอาเป็นกัญชา
ไอ้เหี้ยมันบัง
ลงไปบ้านกู
แล้วก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อน จบคลิปแค่นี้ก่อน
ขึ้นมาตูนโดนด่าว่ากระเถิน
จบไปแค่นี้ก่อน
ไม่กูจะกูถ่ายแค่หนึ่งวินาที ประตูเลื่อนซอมบี้เข้าใกล้ๆ
นี่อันนี้เห็นเขาง่าย อันนี้
สามชั้นซอมบี้อะไรจะเข้า ประตูเลื่อนแค่ซอมบี้เดินไปเข้าได้ จากต้นไม้ที่มีหญ้าเยอะกลายเป็น
ต้นไม้ที่ไม่มีหญ้าจักอันเดียว
มีเสาแค่ต้นเดียว
บอกว่า
เดี๋ยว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 
มีไปกูก็มีของด้วย
นี่มันกัญชาโอ้
จริง ยอเดี๋ยว
ไอ้บอกว่า กูตีมึงครั้งเดียว มึงตีกูห้าร้อยครั้ง
แค่สิบเธออีกน้อยๆเอง ปลูกกัญชาหน้าบ้านนะ
ความกูตายละที่เธอน่ะ
นี่คือกัญชาหน้าบ้าน
ว่าน กัญชาตัวแย่
คำแล้วนะครับ ด้วยพลังแห่งอีสันจง
เช่า มึงบอกไม่พลัง อย่าลืมมักพึก
ไอ้เหี้ย
แกงว่าบ้านมึงเรียนนี้หมด
กูสงสารคนทำบ้านทำบ้าน
รวมกันไว้
บ้านมึงก็วิ่งไป
งอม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 เอ๊ะเอ๊ะ เออ ไม่ทราบเลยไม่ทราบ แต่คนคนเล่นมือ คนฝากคน เป็นฟ้าผ่าหน้าบ้านตะกี้เลย เอ๊ะบีอู ยังพลังของซาบหลุดกันตัว
ตัดไม้ เอ้ามันตัดไม้ บัตรตัดไม้บ้านหลังนี้ดีกว่า พอดี
ตาเบิ่งจากต้นไม้ที่มียาคนหลายกลายเป็นตาตาเบิ่งจากต้นไม้ที่มียาคนหลายเบิ่ง แล้วก็ กลายเป็นเสาต้นเดียว กลายเป็นเสางูที่ จุดกลางแล้วก็รอรอหญ้าคือ แล้วดูบ้านดิ สวยเลยว่าหญ้ากัญชาเต็มบ้านเลย ปลูกหน้าบ้านก็มี เนี่ยต่อไปเราก็ปลูกหญ้ากัญชาไม่มี เอฟ บี ไอ หรอกเพราะเรายังเป็นยุคหินอยู่
นี่ยากระจากกูก็มี
ยุคเล็ก
เอาแว้งยากระจากกูก็มี
มันบ่มียุคเล็กเลย
มี
เอาแว้ง
อืมบ่มี
เอาแว้งยากระจากกูก็มีดิเป็นไงล่ะฮ่อฮ่อ
ลูกกระสวยนะ
โอ้โหยาก
นี่นะ
ยากกันชาสามอันกูก็มี
ยุคลิงยุคลิงบานบานเลย
เป็นหน้าแล้วมาเตเล่น
มันเลยลิงเข้ามาอีเมแบ่งผันผันมันผันคือเก้าอีเลย
ว่าเขาค่อยเลยเผชิญ
ก็ไปอีสานโรถห้าโรถถอยไปตามรถเขาคนว่าน่ะ
เราหน้าตลกหน้าบอกตัวเองที่ตะลือตกเรา
ตายเป็นสี่เจ็ดเลย
เนี่ยตัวก็ตะลือ และกระจุกความปี
คุณไม่ขาดคำแม่งตก
อีกเลยแต่ขันยามเขาบอก
ตาลือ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 
เพิ่นอยากซื้อเพิ่นซื้อรถเพิ่นซื้อเจ็ด
นี่
ตาลือ
ห้าน้ำเฮามันเอาอันอันเจ็ดห้านะ
นี่บ้านเสร็จแล้วชอบ
บ้านหนูก็เจอแล้วยังไม่เติม
มันเพิ่งเสร็จหมดแล้วนะครับตัวก็เป็นบักการ์ตูนมาสร้างเสร็จเลยเสร็จแล้ว ประตูสองชั้นอีก มีช็อตปากอีกโอ้โหบ้านแคบมาก ไม่เจอในบ้าน
โอ้นี่ฟรีไฟ อาโยโยอาสากายโยโยโยอาสากายโยโยโยอาสากายโยโย โยโยอาสากายโย
ผมก็จะรอ Enderman มาติดกับดักว่าว่าจะติดไหม
กำดักหนาว เอา
เราจะล่อมันด้วยแอปเปิล
บ้านลิซ่า
เราจะรอว่ามันจะไม่มาไหม สิบปีผ่านไป หนึ่งล้านสองแสนพันปีต่อมาไม่มา
ก็มึงเอาแอปเปิลเป็นตัวหลอกมันจะมาได้ไง
กูก็ปิด monster เลย กูนี่อย่างชอบเลย แล้วมันจะมาได้ไงวะพวกกูปิด monster กูนี่อย่างชอบเลย แกติดกับดักข้าแล้วไอ้โง่ เอ็ด
มันไป มันไปติดกับดัก
ไม่อย่างกูบอกจัก
เอาบักห่า
โอ้โหฉันจะรอเอา Ender Pearl สิบปีผ่านไป ไอ้ Enderman นั่งโง่ แกเตรียมตัวเดียง อะไรมึง ก็มาสิ ไอ้นะพ่อ Enderman โคตรเยอะเลย
อยากได้
นี่มันไอไอไอ biome Enderman อย่างซ่าแกน่ะโง่ เป็ดโคตรเยอะแถวๆนี้นะ ไอเด็กเป็ดเอ้ย
แม่งรับได้ไหม ให้รอให้มันตาย เอาตีมันเลย
โอ้ กูเป็นโปรทะลุ กูเป็นโปรทะลุในมาครับ
แต่กูเป็นโปรทะลุในเกมฟรีไฟ มีแต่คนบอกกูแม่งโปรทะลุ แม่งกูก็ทะลุได้ทุกอย่างทะลุปากกู ทะลุกูคนไฟ
ก่อน ก่อนตอนนั้นมาคือ ถ้าเขาและสีฟ้าเข้า
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ กูติดกับดักตัวเอง ได้น้ำพุมาหนึ่งอันเอง อ๋อได้แอปเปิลมาหนึ่งอันเลย
กูเลยอย่างชอบอาหารเลย เฮ้ยเฮ้ย มึงจะมาบ้านกูทำไมไอเอ็นไอ ไอเด็กเป็ด
บักการ์ตูนตาย
ใครตาย ใครตาย ใครตาย
การ์ตูนตาย
กูยังบ่ตาย
อะ บักตาตาย บักโกนน้องน้องอยากให้มึงซีหนาวเห็นบ่น้องกอดดักให้มึง
น้องน้องก่อนอยากให้ก่อนสิ
เอ้ยเจอแล้วแล้วเจออ้าวเจอแหวง น้องตัวซื้อให้ซื้อให้อีกอันเอาอีก
แจ็ค เกกูตาย ฆ่าขยะ
เป็นไงล่ะบ้านกูสวย